But now that you're gone, I can fly.
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการเปิดการ์ดในตัวเด็ดพอจะเก็บหรือจะเด็ดทิ้งกันนะ EP ที่ 2 แล้วนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมก็มีการ์ด เด็ดๆอยู่พอสมควรนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่มากเหมือน EP 1 นะครับผม มาแล้วก็จะมาลุยกันก่อนเลยนะสำหรับ top 300 ครับ World Cup ครับเราจะไม่พูดว่าทำเพลงนะครับเราก็ลุยกันเลยครับ เนื่องจากเนี่ยผมอยากลีลาเดี๋ยวมันจะได้ของกากๆนะฮะ โอ้โหลีกุนโฮครับเปิดประเดิมตัวแรกนะหลักแสนเลยนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็น top 300 ปี 09 ครับ10ใบครับ รัวๆกันเลยนะฮะ วานน็อกครับผมเลมี่ครับ ชอครอสสเกอร์เทล ไม่รู้จักนะตัวนี้คาลิกครับโอ้โหปี 09 เจมส์มิลเนอร์ครับ อัลตินท็อปเบนเซม่านะครับ คาเลนเบิร์กหมดแล้วนะสำหรับ top 300ต่อมาจะเป็น top 300 ปี 14 นะครับโกเก้ครับโกแก่นะฮะ สันติครับ จินเทอร์ครับ3ใบหมดแล้วครับ top 300อันนี้เป็นการคัดนะครับผม จากที่ผมเดาเนี่ยต้องเอาตัวพวกนี้มาอยู่ข้างล่างนะฮะ ผมก็ไม่รู้หรอกครับมันไม่ช่วยให้ดีหรือเปล่านะแต่ว่าผมอยากไปข้างล่างนะครับ เผื่อมันจะ ดวงมันดีบ้างนะจอร์ดี้อัลบาครับ มาติว ซาบี้ครับ
ได้ตัวบาร์เซโลนาสามตัวเบิ้ลเลย
top 300 2010ครับเอาล็อกบาร์ไว้ล่างสุดนะฮะ จัดไปครับ ถ้ามันได้ไมคอนมานะฮะผมรู้สึกเสียดายมากเลยนะฮะ2ใบครับลุย ชาดูลิครับ เดมิเคลิส
โมกชอบเอาตัวที่โมกอยากได้อะไว้ข้างล่างพี่ดัน
หมดแล้วนะครับผมก็ จะเป็น top 200นะปี 09 ไปเลยอ๋อคอมพานี09นะฮะ ผมนี่ช็อกเลยครับ2010 top 100มาโกไม่ใช่ ไมเออร์นะฮะ กัมเบอรินี่บาซายี่ เบอร์บัตตอฟนะครับ top 200 ปี 2014 ครับ 3 ใบ เปิดไป อาคินเฟว่านะฮะตัวนี้นะครับเด็ดเหมือนกันนะครับผม มันแข็งแกร่ง 90 นะสำหรับเวล1นะ แต่ค่าอื่นไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยได้นะครับ เป็นตัวที่โหดพอสมควรนะสำหรับการแข็งแกร่งนะ ถ้าเอาไว้ถ้าคุณไม่เน้นอย่างอื่นนะฮะเน้นการแข็งแกร่งอย่างเดียวเนี่ยก็พอใช้ได้ครับ ถ้าเรา200ปี07ครับได้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมอ่านไม่ออก เมาบรานคิลเนี่ยมั้ย น่าจะใช่นะฮะ เดี๋ยว top 100แล้วนะ เราจะมาประเดิมด้วยนะครับ top 100ปีนี้ครับ08ครับ ผมจะไม่เอาตัวไว้ข้างล่างเด็ดขาดนะฮะ เหมือนทำให้ ยังไงอะ GM มันรู้ว่าเราจะเอาอะไรอย่างนั้นนะฮะ เราก็ ปล่อยมันไปครับ กดตรงคอควายนะฮะ เราจะไม่เป็นควายครับ โอ้โห แอดเลอร์นะฮะ ควายเลยครับผมแม่ top 100ปี06ครับ 9 ใบ เปิดไปเลยปึ๊บ มอตต้า บอทแมร์ บอทแมร์โอ้โห double บอทแมร์เลยนะฮะ ยายาตูเล่ครับ จาวิโอล่า อิเนสตา ดิเอโก้ แม็กเซส อะไรเนี่ย อีซักสัน หรือเปล่ามั้งครับ น่าจะใช่ <laughs> ขออภัยด้วยนะสำหรับบางตัวที่ผมอ่านไม่ออกนะฮะ top 100ปี07ครับ 3 ใบ ลุย มาเชลาโน่ครับ คอลสตรอม นานี่ นานี่หน้าเหมือนนานี่มากฮะ นี่นะฮะมันนำหน้า <laughs> Top 100ปี 2010 นะครับ let's go ตูม ลอเรนเต้นะฮะ โผล่หน้าไหมผมเห็นเลยนะฮะ เฟอร์นันโด ลอเรนเต้ 2014 top 100ครับ มาตา ชวายสไตเกอร์ ตอเลส ฟิลิปลาม โอ้โห บาเยิร์น 2 ตัวนะฮะ แอดมาดริดตัวหนึ่ง แมนยูตัวหนึ่งนะฮะ ให้ผมลืมตัวหนึ่งครับ top 100 200 ชื่อ กดไปปุ๊บ โรนัลโดพอปุ๊บ ไม่ใช่นะฮะ ตอเลสอีกแล้วนะฮะ แม่ทำไมไม่เอาปีอื่นได้09นะฮะ ตอเลสเนี่ย ไม่น่าได้ปีนี้เลยนะฮะสำหรับผมเนี่ย
ถุงก็แพงจะตายพี่ดัน ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
สำหรับ
พี่จ๋า
top 30 คละปีนะครับผมการเนี่ย คุณลองคิดครับว่า ปีหนึ่งเนี่ย มี 30 ตัวนะ แล้วมันมีทุกปีใช่ไหมครับ 07 08 09 10 14 อย่างเงี้ย ปีละ 30 ตัวอย่างเงี้ย ถ้าคุณเอารวมกันนะฮะ อย่างถ้าแบบ สัก 4 อันอย่างเงี้ย 7 3 21 เอ้ย ใช่ครับ ใช่ป่าวะ สัก4อันเนี่ย ก็120ตัวแล้วนะฮะ30นะฮะ ก็มี4ปีอย่างเงี้ย ก็เป็น120ตัวแล้วในแพ็คเนี้ย แต่เขียน30 top แต่ละปีนะ30แต่ละปีนะ แต่ว่ามีหลายปีก็จะเป็น100กว่าตัว ไม่แน่นะ อาจจะ300ตัวเลยก็ได้นะฮะผม ถ้ามีทุกปีอย่างเงี้ยเนี่ย06 07เนี่ยครับ06 07 08 09 10 11 14 7นะครับผม 7 3 21นะ210ตัวนะฮะ ก็ พอๆกับ top 200เลยนะฮะ อันนี้ผมก็บอกไว้เผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะฮะ อาจจะไม่ top 30จริงๆก็ได้นะมันเป็นเอามารวมทุกปีนะครับปีนะครับผม เราก็ ไปลุยกันเลยครับ นี่เห็นไหมฮะอีกัวอินนะมันไม่ควรติดด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ย ก็หมดแล้วนะสำหรับการ์ดของผมนะ มาแถมให้อีก5ใบแล้วกันครับ WC 5ตัวครับ จูเตเรส มานดาน่า โลมิโล ชอส ซาลิโฮวิช หมดแล้วนะสำหรับวันนี้ครับผม อุ้ยได้การ์ดใหม่ตัวใบครับ 09 300ครับ เราไปลุยการ์ดสุดท้ายนะฮะ โอ้โห 8,700นะครับผมนี่เงิบเลยครับ นะครับสำหรับ เปิดการ์ดในตัวเด็ดพอจะเก็บหรือจะเด็ดทิ้งนะครับ EP 2นะครับ ผมก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะ อย่าถามนะว่า เจ๊งไหมครับ ตอบไปเลยว่าเจ๊งครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะมีเก็บการ์ดไว้นะฮะแล้วก็จะมาเปิดให้คุณผู้ชมดูกันนะใน EP หน้านะสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ